สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวฝึกงานใน สาม นาทีเป็นยังไงไปดูกันครับ ผมชื่อภูมินันท์โลหะประกิตกุล ชื่อเล่นกายครับ ก็มาฝึกในตำแหน่ง Video Editor เป็น Intern The Zero รุ่น แปด ครับผม ช่วงนั้นกำลังหาที่ฝึกงานครับ แล้วพอดีผมก็ไปเห็นโพสต์ที่เพื่อนๆแชร์ต่อกันมา แล้วผมเห็นว่ามันสนใจก็เลยลองยื่นสมัครมาดูครับผม และทีเนี้ยผ่านไปไม่ถึงสัปดาห์เขาก็เรียกสัมภาษณ์ครับ ซึ่งตอนนั้นผมก็รู้สึกตื่นเต้นครับ ก็เขาถามว่าสัมภาษณ์สะดวกวันไหน ผมก็ว่างครับพี่ วันไหนก็ได้เลยครับ ประมาณนี้ แล้วหลังสัมภาษณ์เสร็จก็ได้มาฝึกที่นี่ครับ เอาจริงๆนะเพื่อนๆผมก็รู้สึกประทับใจนะ แบบว่าพี่ๆเขาเป็นกันเองมากเลยครับ ตั้งแต่วันแรกเลยที่ผมเข้ามาก็คือแบบแข็งเป็นหินเลยไม่กล้าคุยกับใครแล้วทีนี้พี่ๆเขาก็ชวนคุยด้วยจนแบบปรับตัวได้กับทุกคน ใช่ไหมพี่ นั่นแหละครับ ส่วนในเรื่องของงานครับ ตอนแรกผมก็ใช้อุปกรณ์อะไรไม่เป็นเลย แล้วทีนี้พี่ๆเขาก็ช่วยสอนให้อะไรให้ ไม่เป็นไรพี่ พอมาที่นี่ก็ลองได้ใช้จริงแล้วพี่ๆเขาก็สอนหมดทุกอย่างว่าอะไรใช้ยังไงตั้งแต่การลายสายการถ่ายยันการจัดไฟครับผม หรือถ้าเรามีอะไรสงสัยก็ถามพี่ๆได้หมดเลยครับ โอ้โฮ ผมว่ามันได้หลายอย่างมากเลยอะ ตั้งแต่แบบการคิดคอนเทนต์ การถ่ายไปยันตัดต่อ เหมือนทำให้เราได้รู้กระบวนการทำงานตั้งแต่ต้นเลย แล้วก็ได้รู้ว่าการทำงานจริงเป็นยังไงแบบไหน แต่ที่สำคัญสำหรับผมนะ นอกจากประสบการณ์อะ ผมคิดว่าได้ connection มากขึ้น ได้เจอสังคมใหม่ๆ พี่ๆก็คอยสอนแนวคิดต่างๆ อะไรต่างๆ ทำให้สามารถนำมาปรับใช้กับตัวเรา ทำให้เราพัฒนาตัวเองได้ดีขึ้นครับ สุดท้ายนี้ครับ ใครกำลังมองหาที่ฝึกงานหรือว่าคิดอยู่ว่าจะฝึกที่ไหนดี ผมแนะนำฝึกที่นี่ครับ The Zero ลองยื่นกันมาดูก่อนได้ครับ สวัสดีครับผมรอให้มันครบ สาม นาทีเฉยๆ แต่ที่จริงไม่มีอะไรแล้วครับมันไม่มีอะไรแล้วจริงๆ ให้มันครบ สาม นาทีเฉยๆ